สวัสดีค่ะกลับมาพบกันพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กับดิฉันนางสาวสวคนดินพลค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้บ้านเราจะเป็นวันปลือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากเป็นที่อากาศผิวพื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้วค่ะ ประกอบกับประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนวันนี้มีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ เริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ มีฝนภาคใต้บ้านเรามีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ และมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ส่วนมากทางตอนบนของภาคค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมเวลาที่เก้าสี่สิบค่ะ ตรวจพบกลุ่มเมฆปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบนค่ะ เรดาร์ชุมพรเวลาที่เก้าสี่สิบห้าค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณชายฝั่งนาจังหวัดชุมพรและการประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกเข้ามาปกคลุมพื้นที่ในระยะต่อไปค่ะ เรดาร์สทิงพระเวลาที่เก้าสี่สิบห้าค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณหน้าชายฝั่งจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มีแนวโน้มมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ในระยะต่อไปด้วยค่ะ รายงานอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบสองจุดสอง องศาเซลเซียส ที่อำเภอประแซง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ค่ะ มีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาคค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และก็ชุมพรค่ะ มีฝนร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสค่ะ มีฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ โดยบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ยะลาค่ะ มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ การมาอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ การมาอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกค่ะ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คลื่นลมวันนี้ค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ สำหรับชาวเรือและชาวประมงวันนี้ค่ะ ขอให้เดินเรือโดยความระมัดระวังค่ะ ส่วนใครที่จะไปทำกิจกรรมทางทะเลค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ขาดไม้สภาวะอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ทางภาคใต้ตอนบนและก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะ มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยมากค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน